พี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ หลายคนเนี่ยฝากถามกันมาว่า เขายังเป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานประจำกันอยู่ แต่ก็อยากจะเริ่มลงทุนในแนว VI แบบพี่ๆบ้าง แต่ประเด็นก็คือเงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ยมันน้อย เราจะมีวิธีเริ่มลงทุนยังไง พี่ๆพอจะมีคำแนะนำบ้างไหมครับ
มีคำถามว่า คำถามจากทางบ้านหรือเปล่าว่าถ้า
ค่ะ
ทำงานประจำอยู่แล้วก็มีเงินลงทุนน้อยเนี่ยจะเริ่มลงทุนยังไงได้บ้างจะสำเร็จหรือเปล่าถ้าเงินน้อยค่ะ
จริงๆแล้วมีหลายหลายคนที่รู้จักอะนะคะก็เริ่มจากการทำงานกินเงินเดือนเป็นมนุษย์เงินเดือนก่อนพาเองก็เป็นหนึ่งในนั้นไม่แน่ใจว่าพี่นุชเริ่ม
ใช่ พี่ก็ด้วย ค่ะ
ค่ะ
เป็นเงินเดือนมาค่ะ
ค่ะ วันที่โบนัสออกเนี่ยค่ะเราก็พยายามจะ มีวินัยนิดนึงก็แทนที่จะไปผ่อนรถเหมือนคนอื่นเขาเราก็ไม่ผ่อนรถอะค่ะยอมใช้รถคันเก่าแล้วก็เอาเงินโบนัสทั้งหมดอะมาลงทุนแต่ว่าก่อนที่เราจะลงทุนเนี่ย
อืม อืม
คือด้วยเงินที่เราหามาได้จากเงินเดือนเนี่ยเป็นเงินที่มัน ค่อนข้างจะหายากแล้วก็หยาดเหงื่อแรงงานของเราทั้งนั้นเลยอะค่ะก็อยากให้รักษาต้นทุนไว้ด้วยการ
เนาะ มันหายากเลย
หาความรู้ความเข้าใจใน่การลงทุนในหุ้นแล้วก็รู้จักประเมินตัวธุรกิจให้ดีก่อนประเมินทั้งตัวอุตสาหกรรมที่ธุรกิจนั้นอยู่ประเมินตัวธุรกิจเอง
ใช
ประเมินมูลค่าของตัวหุ้นแล้วก็เทียบ คู่แข่งที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันด้วยค่ะพี่นุชพอจะเล่าเกร็ดของตัวเองได้ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องที่ตอนที่เริ่มต้นลงทุนแรกๆพี่นุชรู้สึกยังไงอะค่ะ
อืม ก็เริ่มต้นลงทุนแรกๆเนี่ย
ค่ะ
ของพี่เนี่ยจะเอาเงินมาจากการขายคอนโด
ค่ะ อ๋อค่ะ
ด้วยแล้วก็เติมเงินเดือน เงินประจำส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ มองว่าการทำธุรกิจคอนโดก็ค่อนข้างมีความจุกจิก
ค่ะ
อื่นๆถ้าเกิดว่าเราเอาเวลามาอะตอนนั้นอ่านหนังสือนะอ่านหนังสือเยอะก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
มันก็ดีเหมือนกันนะเราไม่ต้องแบบไปพบผู้เช่าไม่ต้องไป
คอยซ่อมห้องให้
ใช่คอยซ่อมห้องก๊อกน้ำเสียอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ อ่านอ่านเนี่ย เร็วช้าก็อยู่ที่ตัวเราถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ขยันแล้วก็
อื มค่ะ
มีวินัยเนี่ย
ค่ะ
เร่งได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ที่เราเลยแหละ
ค่ะจริงๆก็ถ้าเคล็ดลับของคนที่มีเงินน้อยอะนะคะก็อาจจะลงทุนแล้วก็ มีวินัยในการเก็บเงินเข้าไปในการลงทุนในหุ้นอย่างต่อเนื่องอะนะคะ
อือฮึ
จากเงินน้อยๆมันก็จะพอกพูนขึ้นเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ถ้าเราไม่เอาไปขาดทุนจนเกินไปจนกลับตัวไม่ได้นะคะแต่วินัยในการลงทุนก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ
ของพี่เนี่ยใน Facebook Money Talk มีคำถามมาทาง
ค่ะ
Inbox พี่เพิ่งเขียนบทความไปเขาก็ถามมาว่า
ค่ะ
มีเงินน้อยๆเนี่ยมันลงทุนได้ไหมก็เลยเขียน บทความไปตอบสำหรับคนเงินน้อยพอดีเลย
ค่ะ
ว่า ให้คิดสมมุติว่าเงินแค่300บาทเนี่ย 300บาทนะข้อกำหนดในการซื้อหุ้นขั้นต่ำก็คือ100หุ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคุณไปเลือกหุ้นที่ต้องเลือกก่อนนะคะว่าเป็นหุ้นที่
ค่ะ
พื้นฐานดีนะคะ
ค่ะ
เลือกอย่างอาศัยความรู้ที่ถูกต้องแล้วเนี่ย หุ้นละ3บาท100หุ้นก็300บาทเอง
ค่ะ
ก็สามารถสะสมหุ้นดีๆได้แล้วก็
ค่ะ
ถ้าเทียบกับก็เลยเทียบเขาไปว่า เหมือนประโยคที่คนมีเงินน้อยชอบพูดว่าคนจนเล่นหวยคนรวยไปเล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ย
คนรวยเล่นหุ้น ค่ะ
ก็เลยอยากบอกว่าถ้า300บาทไปซื้อหวยเนี่ยสมมติซื้อลอตเตอรี่
อืม
80บาทที่ไม่ขายเกินราคาก็ได้ไม่ถึง4คู่ใช่ไหมคะแล้วก็เกิดมันไม่ถูกมันก็จะกลายเป็นศูนย์ในพริบตาแต่ว่าถ้า300บาทของเราเนี่ยเอาไปลงทุนในหุ้นของกิจการที่ดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือโอกาสที่มันจะลงไปเป็นศูนย์น้อยมากถ้าต่อให้ราคาตลาดมันผันผวนขนาดไหนแล้วราคามันลดยังไงเนี่ยบริษัทยังอยู่ยังดำเนินกิจการอยู่สินทรัพย์
ค่ะ
ก็ยังมีใช่ไหมคะโอกาสที่มันจะไปเป็นศูนย์เนี่ยน้อยมากแล้วทำไมเราจึง
ค่ะ
ไม่กล้าไปลงทุนในหุ้นทำไมเราจึงกล้าที่จะเอาเงิน300ไปซื้อหวย
ค่ะ อืม
แล้วเพื่อที่จะให้มันหมดไปในวันรุ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าตอนที่เขาซื้อหวยอะค่ะเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะถูกกินกันทุกคนแน่ๆ
ใช่
<laughs> เขาคิดว่าเขาจะได้รางวัลที่หนึ่ง
เนาะเขามีความหวัง ถูก
<laughs> ค่ะแต่ว่าจริงๆการ
อืม
ลงทุนแล้วก็การเริ่มจากเงินน้อยๆมันก็เป็นข้อดีนะคะมันคือการเรา โอกาสที่เราจะขาดทุนมันก็มีไม่เยอะแล้วการที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเราได้เงินมาตลอดทุกเดือนอยู่แล้ว คือเงินก้อนนี้ถ้าสมมุติว่าเงินก้อนแรกสมมุติฐานในการลงทุนของเราอาจจะยังดีไม่พอความเชื่อของเราความรู้ของเรายังมีไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นไรก็เงินก้อนใหม่มาแล้วก็ค่อยเริ่มใหม่ฝึกฝนตั่วเองไปเรื่อยๆมันก็ดีเหมือนกันนะคะ
ใช ใช่
ค่ะอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
แต่ แต่ก็อยากจะฝากว่าถ้าเป็นเงินน้อยๆเนี่ยให้คิดว่าเงินที่จะไปลงทุนเนี่ยมันควรจะเป็นเงินเย็นก็คือเป็นเงินน้อยที่เราตัดออกจากระบบไปเลยเราจะไม่เอามันมาใช้ภายใน1ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในที่สุดแล้วมันก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะกลายเป็นเงินที่เยอะไปได้เอง
ใช่ค่ะแล้วก็มันจะช่วยให้เราไม่ใช้เงิน ไปสุรุ่ยสุร่ายเกินไปด้วยซ้ำวิธีการเก็บออมอย่างนี้แทนที่เราอยากจะไปช้อปปิ้งกระเป๋าใบใหม่รองเท้าคู่ใหม่แล้วก็มาซื้อหุ้นแทนค่ะ
ใช่ อืม ใช่ พี่คิดว่า
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรอ่ะมันต้องอาศัยความพยายามและอดทนนะคะก็คือแบบ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมาบอกว่าการลงทุนเนี่ยมันง่ายซะจนเราไม่ต้องทำอะไรมันก็คงจะไม่ถูก
อืมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทัศนคติที่น่าจะผิดก็คือ
ค่ะ
มันก็อาจจะต้องเหนื่อยยากสักหน่อยพยายามเพิ่มขึ้นเนาะติดตามข้อมูลแต่ว่าก็อยากให้มองไปไกลๆแล้วก็เห็นผลเห็นภาพตัวเองเนี่ยที่
ค่ะ
มีอาจจะมีผลตอบแทน จากหุ้นระยะยาวอะไรเงี้ยเราก็จะได้ณเวลาที่เหนื่อยก็จะได้
ค่ะ
รู้สึกเหนื่อยน้อยลงค่ะ
ก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากรวยด้วยวิธีนี้นะคะก็ต้องลงทุนก็คือลงเงินแล้วก็ลงเวลาของเรา
ลงใช่
แต่เราสามารถจัดสรรได้พอสมควรนะคะแล้วก็ถ้าเราเลือกหุ้นที่ อยู่ในชีวิตประจำวันของเรามันก็จะช่วย่ลดเวลาในการศึกษาได้เยอะเหมือนกันค่ะ
ใช ติดตามค่ะ